คำว่าตัด ตัดหรือปหานสัญญา ตัดบ่วงห่วงอาลัย พระศาสดาในทรงให้ตัด ตัดรักตัดชังพระองค์ออกบวชก็ตัดตัดรักในพิมพาในลาหุน ในปราสาทราชวังตัดสินใจออกบวช พระองค์ตัดห่วงบ่วงอาลัย เพื่อจะหาทางออกจากทุกข์และพ้นทุกข์ถ้าพระองค์ไม่ตัดบ่วงห่วงอาลัยเหล่านี้ มันก็เหมือนนกที่ถูกขังอยู่ในกรงติดอยู่ในคอกก็ออกไม่ได้การตัดจึงหลุดจากเครื่องพันธนาการ นี่คือพระศาสดาพระองค์ทรงทำแล้ว มนุษย์ก็เช่นเดียวกับท่านไม่ตัดบ่วงห่วงอะไรบ้างเนี่ยก็จะติดจะยึดจะถือ จะหวงจะห่วง ถ้ารีบตัดทอนตัดรอนไปเรื่อยๆมันจะเบาลงเบาลงเบาลงตัดกังวลตัดวุ่นวายตัดทุกข์ ตัดภาระตัดหน้าที่ตัดตัณหาตัดอุปทานตัดทิฏฐิตัดมานะ ตัดการยึดมั่นถือมั่น มนุษย์ก็จะเบาลงแล้วเดี๋ยวนี้มนุษย์ผูก ไม่ตัด ผูกพันธนาการ การงานหน้าที่รับผิดชอบหนาหนัก มันตัดไม่ได้ ก็ต้องผูกให้แน่นเข้าผูกให้แน่นเข้าคราวนี้ก็รัดเป็นขันชะเนาะ ขันชะเนาะคือขันให้แน่นเหมือนกับขันน็อตเข้าไปในเหล็ก มันติดแน่นสนิมก็เคลอะก็ถอยไม่ออกหมุนไม่ออก เพราะไม่ถอยไม่ตัด ไม่ละไม่ทำให้ขาดไม่ทำให้หลุดไม่ทำให้พ้น มันก็ต้องติด มนุษย์ที่อยู่ในโลกนี้ไม่จะติดติดในสิ่งที่มี ติดเราติดของของเราติดตัวเรา ติดของที่เนื่องด้วยเรา ทั้งที่ของเหล่านี้น่ะมันเป็นของที่ยืมมาใช้อ่ะ เมื่อยืมมาใช้แล้วต้องส่งคืนนะคนนี้ เมื่อยืมมาก็ต้องส่งคืน เพราะว่ายืมมาเจ้าของเขาก็มาทวงก็ต้องส่งให้ ยืมอะไรบ้างยืมตาตาพร่ามัวยืมหูหูหนวกตึงยืมหนังหนังเหี่ยวย่นยืมผมผมงอกล้านเถิกอันนี้คือยืมมา ทำไมเขาตัดผม เขาตัดเพื่อให้มันโล่งเพื่อให้มันเบา เพื่อให้สว่างเพื่อให้สงบทำไมถึงตัดเล็บ ตัดเล็บเพื่อให้มันงอกเกินขอบเขต ตัดบ่วงห่วงอะไร ไอ้ตัวเนี้ย <coughs> มันทำให้เบา มนุษย์ถ้าตัดออกได้มากๆความสงบสุขก็มีมากขึ้นเช่นตัดเวรตัดภัยตัดโทษตัดทุกข์ ตัดอะไรอาวรณ์ตัด บ่วงห่วงรักห่วงสวาทถ้าตัดได้มันก็ต้องไม่ไปฆ่ากัน ทุกวันมันตัดไม่ได้ไม่ฆ่าตัวเองฆ่าคนอื่น <coughs> เพราะมันตัดไม่ได้ ถ้าตัดได้เนี่ยคนก็จะโล่งใจโล่งกายอ่ะ เพราะมันกังวลเนี่ยมันผูกเอาไว้มันก็ห่วงห่วงเอาไว้ ขันเอาไว้รัดเอาไว้กอดแน่นเอาไว้ยึดถือเอาไว้ มนุษย์ไม่เข้าใจว่าของในโลกนี้เป็นของยืม ร่างกายก็ยืมมาใช้ ถ้าเรารู้อ๋อตัดสินใจเพื่อจะส่งคืน ตัดสินใจเพื่อจะส่งผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกเยื่อในกระดูกก็ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราส่งคืนแผ่นดินน่ะ แล้วก็หัดดู แล้วรู้เห็นว่าโอ้ของเรานี้มันยืมมาใช้อ่ะ เมื่อยืมมาใช้ก็เริ่มส่งคืนส่งคืน ถ้าไม่ตัดทิ้งมันก็ต้องส่งคืนอ่ะ แต่อ้วนนึงไปตัดทิ้งให้เห็นชัด มันก็ส่งคืนส่งอะไรอ่ะ หัวใจ สึกหลอ ถึงคนก็ส่งคืนส่งคืนละ <coughs> ตัดเพื่อจะส่งคืน ดึงเอาเส้นเลือดตรงนั้นมาใส่ตรงนี้ซึ่งเส้นนี้มาใส่ตรงนั้นเส้นไม่ดีดึงออกเอาเส้นเหมือนกับสายยางที่ท่อ อ่าท่ออะไรท่อน้ำมัน ท่อน้ำมันคือสายยางมันไม่ดีก็ตัดออกแล้วก็ส่งคืน เอาอันนี้มาเสริมมาเติมมาต่อมาแต่งไว้ อันนี้คือตัดออก ร่างกายนี้ก็มันมันก็ต้องตัดออกไป ตัดบ่วงห่วงอะไรถ้าตัดบ่วงห่วงอะไรมามันมีจะยึดจะถือ ร่างกายไม่ใช่ใครไม่ใช่ของใครเป็นของยืมมา แม่ให้มายืมมาใช้ยืมแล้วก็ต้องส่งเจ้าของคือแผ่นดิน เหมือนนิ้วตัดออกไปก็ส่งคืนแผ่นดินน่ะ มันมาจากดินก็ส่งคืนดินหาดินมือนี่เคยกำดินถือดินแบกดินก็ต้องวางดินไม่งั้นก็แบออกงี้แบมือออกงี้ตอนมาก็กำมันก็แบออกรีบวาง ตัดบ่วงห่วงอะไรแล้วมันก็เบาลงเบาลงร่างกายไม่มีอะไรไม่มีใครไม่มีของของใคร ของทุกอย่างยืมมาใช้แล้วต้องส่งคืนไม่ส่งคืนช้าก็ส่งคืนเร็ว บางคนก็แปดสิบปีส่งคืนหกสิบปีเจ็ดสิบปีห้าสิบปีบางคนไม่ถึงสิบปีเนี่ยตะวันยังใช้ยังห้าสิบกว่าปีถือกำไร เด็กบางคนเนี่ยแป๊บเดียวไปแล้ว ตายแล้วเห็นไหมพ่อมันแม่มันตีลูกมันตายอ่ะผัวใหม่มันตีนั่งรถก็ไปอึใส่รถตีลูกตายเลย กี่ปีแค่หกปีส่งคืนแล้วส่งแผ่นดิน ยังไม่ต้องมันก็ใส่ตีให้แต่ส่งคืนส่งคืนส่งคืนอยู่เนี่ย มันไม่มีอะไรโลกมันก็มีว่าเพื่อจะตัดบ่วงห่วงอะไรเนี่ย ถ้าตัดรักตัดสวาทไม่ได้กัดยึดมั่นถือมั่นไม่ได้มนุษย์จะทุกข์มากที่ทุกข์ทุกวันไม่มี ที่อย่างอะไรตัดอะไรนะตาแสนตัดหน้าตัดตา ถ้าไปงานเนี่ยเช่นไปงานตายงานแต่งงานบวชเนี่ยถ้าตัดออกไม่ได้หนาก็หนากันนะ หนาหนาตาเร่อแต่ไปตัดเอาหมูไปตัดเอาชีวิตไก่ชีวิตเป็ดชีวิตอะไรอ่ะมากินมาอยู่ งานบุญแต่สร้างบาปขึ้นมาเพราะมันตัดไม่ได้ ตัดไม่ได้ว่าโป้เขาเชิญแล้วนี่ขนาดเขาไม่เชิญยังโป้ไม่รู้ไงกูใหญ่ขนาดไหน มันตัดไม่ได้ ถ้าตัดได้เออสบายแล้วเขาไม่ต้องมายุ่งกับเราเราไม่ต้องยุ่งกับเขาไม่ต้องไปถูกไปหลอกกันแล้วกัน แต่นี่มันตัดไม่ได้ในใจลึกๆมันตัดบ่วงห่วงอะไรไม่ได้ใจมันอย่าไปเกี่ยวไปเกาะไปผูกไปพันน่ะ นี่มันเป็นเป็นเรื่องเอาหน้าเอาตาเอาเกียรติเอายศเอาชื่อเอาเสียงเนี่ยมันตัดไม่ได้ ตัดหน้าตัดตาตัดเกียรติตัดยศตัดชื่อตัดเสียงตัดอยากให้เขาว่าดีไม่ได้ก็ไป เอาหน้า ถ้าเหนื่อยไหมทั้งชีวิต เหนื่อยเพราะหน้าเพราะตาเหนื่อยเพราะหน้าเนี่ยมันตัดออกไม่ได้ถ้ามนุษย์ตัดหน้าตาออกได้จะเป็นทาสน้อยลง ตัดหน้าตาออกไม่ได้มนุษย์จะเป็นทาสมากขึ้น บุญอุบาทบุญอุบาทที่ชาวบ้านเราทำเนี่ยบุญอุบาทคือแต่งงานทีก็หมูไก่ชิบหายไปบ่วงมดเหล่ายาปลาปิ้งชิบหายไปบ่วงมด บวชลูกทีก็หมูไก่ชิบหายไปบ่วงมด มีแต่เวรมีแต่ภัยมีแต่โทษมีแต่ทุกข์เพราะมันตัดออกไม่ได้ มันก็หนาขึ้นหนาขึ้นของพระองค์บวชเพื่อตัด ตัดพิมพาตัดลาหุน ตัดปราสาทราชวังออก พระองค์ตัดตัดสินใจเพื่อจะละตัดสินใจเพื่อจะละเพื่อจะวางเพื่อจะปล่อย อันนี้เขาเรียกว่าตัดบ่วงห่วงอะไร ถ้าคนเห็นแล้วอย่างนี้เออตัดแล้วมันจะสบายมันจะโล่งมันจะเบา ก็พ้นทุกข์ เพราะนั้นตัดสินให้พ้นทุกข์ เป็นการที่ปลดปล่อยออกจากเครื่องกังวลเครื่องเกาะเครื่องเกี่ยว มนุษย์จึงอยู่ด้วยการตัด จะมาก็ต้องตัดใจ เหมือนจะตัดใจออกจากบ้านเพื่อไปทำงาน ตัดห่วงห่วงอะไรในพ่อแม่เพื่อไปหางานทำก็ต้องตัดก่อน ตัดเป็นระยะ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 ไป อันนี้คือชีวิตอยู่ด้วยการตัด ถ้าใครตัด อะไรมากๆตัดทุกข์ได้มากๆเนี่ยก็พ้นทุกข์ คนตัดไม่ได้ก็ผูกพันกันต่อไป ชีวิต คือการตัด ไปต้องอื่นน่ะแม้แต่ข้าวก็ยังตัดยังตัด แม้แต่ขนมอะไรเค้กก็ยังมีตัดเค้กตัดเค้กก็ยังตัดไปเรื่อยๆผมก็ไปตัดเล็บก็ไปตัดอะไรก็ตัดออกมันประยุทธ์ถ้าตัดตำแหน่งหน้าที่ออกก็จะสบายอ่ะแต่มันตัดไม่ได้ นั่งเหมือนอยู่ในขุมนรก ขนาดนายกยังนั่งเหมือนขุมนรกมันตัดไม่ได้ตัดโลภทั้งที่มันเอาไปไหนไม่ได้นะเงินที่มันไปนั่งอยู่ในตำแหน่งมันหางกงกมันก็เป็นขี้ขาเขาขี้ขาตัณหา นายกก็ถูกตัณหามันตัดไม่ได้ถ้านายกตัดเออ ลาภยศสรรเสริญให้คนอื่นมันเบิ่งเถอะเองพอแล้วแหละเจ็ดปีแปดปีแล้วพอละ ถ้านายกตัดได้นายกก็พ้นนรก นี่มันอยากกอดไฟนรกมันก็กอดต่อไป เผาหัวมันอยู่นั่นแหละ เพราะมันตัดไม่ได้ มันตัดอะไรไม่ได้ที่จริงก็ตัดถ้าอยู่ตรงนั้นก็ได้คร่อมมาหาลาภหายศหาสรรเสริญแหละอย่าไปคิดว่าบริสุทธิ์ มันเอื้อประโยชน์ให้ตัวเองพวกพ้องเพราะมันตัดไม่ได้ ถ้าตัดได้มันก็พ้นนรกแค่นั้นแหละตัดไม่ได้ก็ติดตกนรกต่อไป นี่เห็นไหมว่าการตัดดีอย่างนี้ มันดีแล้วมันก็ตัดสินใจเพื่อจะละอะไรอะไรละอะไรอาวรณ์ในอะไรอะไรอารมณ์ที่เราอะไรอาวรณ์มันก็ไม่อยู่กับเรา ตัดมันทิ้งบ้างมนุษย์ก็จะโล่งมากขึ้น ยะถาวาริวาหาปุราปริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปัตถิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถามณีโชติ ระโสยถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนาสีจันจังวุธาปจายโนจตารโรธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลัง จะอ้วนเขาทำงี้เขามีเหตุกันแต่แสง